ในโรงพยาบาลใหญ่กลางกรุงเทพ ความวุ่นวายของชีวิตและความตายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มิ้นพยาบาลใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำงานที่นี่ ได้รับมอบหมายให้ดูแลห้องดับจิต ห้องดับจิตตั้งอยู่ในมุมที่เงียบสงบของโรงพยาบาล ไกลจากความพลุกพล่านของชั้นอื่นๆ มิ้นรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นและเยือกเย็นเมื่อก้าวเข้ามาที่นี่ เสียงเดินของเธอดังขึ้นในห้องที่ดูเหมือนไม่มีชีวิต ทุกอย่างเงียบสนิทจนเกินไป เครื่องมือแพทย์ที่เรียงรายอยู่ตามกำแพงดูเหมือนจะมีชีวิต มิ้นเคยได้ยินว่าห้องดับจิตเป็นสถานที่ที่มีความลึกลับ เธอได้ยินเสียงกระซิบอ่อนๆในขณะที่ตรวจสอบเครื่องมือ ดูเหมือนว่าเสียงกระซิบนั้นมาจากมุมมืดที่มองไม่เห็น มิ้นลองเปิดไฟในห้องเพื่อให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่เมื่อไฟสว่าง เธอพบว่าห้องนี้มีความผิดปกติ เครื่องมือแพทย์บางตัวเคลื่อนที่อย่างอิสระ เหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็น มิ้นพยายามตั้งสติ และคิดว่าคงเป็นแค่ความผิดปกติของระบบไฟฟ้า แต่ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในคืนหนึ่ง ขณะที่มิ้นนั่งอยู่ที่โต๊ะเธอได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆ เสียงนั้นมาจากห้องดับจิตที่เธอทำงานอยู่ มิ้นรีบเปิดประตูออกไปแต่ทุกอย่างกลับสงบลง เธอเห็นเพียงความเงียบและความมืดที่ล้อมรอบตัวเธอ คืนถัดไป ในขณะที่เธอทำงานที่ห้องดับจิต เครื่องมือแพทย์เกิดความผิดปกติอีกครั้ง มิ้นมองไปที่มุมห้อง เห็นเงาหม่นที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เธอไม่แน่ใจว่าเป็นการหลอนหรือเพียงแค่ภาพลวงตา เธอเริ่มรู้สึกว่าอาจมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องในห้องนี้ ในขณะเดียวกัน เสียงกระซิบที่เคยได้ยินก็เริ่มชัดเจนขึ้น เสียงนั้นกระซิบเรียกชื่อของเธอด้วยความเจ็บปวด มิ้นตัดสินใจถามพยาบาลรุ่นพี่เกี่ยวกับห้องดับจิต รุ่นพี่ของเธอได้เตือนเธอเกี่ยวกับห้องนี้ เธอเล่าว่าห้องดับจิตเคยมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นหลายครั้ง มิ้นเริ่มรู้สึกวิตกกังวล แต่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำงานที่นี่ได้ ในขณะที่เธอกลับไปทำงาน รู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ทุกคืน เสียงกระซิบและภาพหลอนเริ่มกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับมิ้น เธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของห้องดับจิตมากขึ้น แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงหรือเพียงแค่ความเครียดของตัวเอง ความลึกลับของห้องดับจิตได้เริ่มสะสมความสงสัย และความกลัวในใจของมิ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริงที่น่าตกใจ คืนหนึ่ง ขณะที่มิ้นกำลังตรวจสอบเครื่องมือในห้องดับจิต เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนมากขึ้น เสียงกระซิบดูเหมือนจะมาจากมุมมืดของห้อง และมันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด มิ้นมองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใครนอกจากเครื่องมือแพทย์ที่เรียงรายอยู่ เมื่อเธอกลับไปนั่งที่โต๊ะ เธอเห็นภาพหลอนของผู้ป่วยที่เสียชีวิต ภาพหลอนเหล่านี้มักจะเป็นภาพของผู้ป่วยที่แสดงท่าทางทุกข์ทรมาน มิ้นรู้สึกถึงความรู้สึกเศร้าและความกังวลที่เพิ่มขึ้น คืนต่อมา ขณะที่มิ้นนอนอยู่ในหอพักของพยาบาล เธอได้ยินเสียงกรีดร้องที่มาจากห้องดับจิต เสียงนั้นเหมือนกับการร้องเรียกหาความช่วยเหลือ แต่มันหายไปเร็วเกินไปที่จะระบุแหล่งที่มา มิ้นตัดสินใจไปที่ห้องดับจิตอีกครั้ง เธอพบว่าห้องนี้ยังคงเหมือนเดิม แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกอึดอัด มิ้นเริ่มเห็นภาพหลอนมากขึ้น เช่นผู้ป่วยที่ยิ้มแย้มอย่างบิดเบี้ยว ท่าทางของพวกเขาดูเหมือนกำลังทรมานและต้องการความช่วยเหลือ เธอพยายามค้นหาความจริงเกี่ยวกับห้องนี้ หนึ่งวัน ขณะที่เธอกำลังสืบค้นในห้องเก็บเอกสารเก่า เธอพบเอกสารเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับห้องดับจิต เอกสารเหล่านั้นบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มีการบันทึกการตายของผู้ป่วยหลายรายในห้องนี้ โดยเฉพาะการตายที่ผิดปกติ มิ้นพบว่ามีการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับความตายที่ไม่ปกติในห้องดับจิต เอกสารบางฉบับระบุถึงการละเลยและการรักษาที่ไม่ดี เธอรู้สึกถึงความโกรธและความผิดหวังจากสิ่งที่ค้นพบ มิ้นเริ่มทำการสืบสวนเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เสียชีวิตในห้องดับจิต เธอพบว่ามีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ยังคงหลงเหลือในห้องนี้ บางคนพูดถึงวิญญาณของผู้ป่วยที่ยังคงวนเวียนอยู่ มิ้นรู้สึกถึงความรับผิดชอบในการค้นหาความจริง เธอเริ่มใช้เวลามากขึ้นในการสืบค้นประวัติศาสตร์ของห้องดับจิต และพยายามเชื่อมโยงข้อมูลที่เธอค้นพบ ในขณะเดียวกัน วิญญาณที่หลอกหลอนในห้องดับจิตยังคงทำให้มิ้นรู้สึกถึงความกดดัน เสียงกระซิบและภาพหลอนยังคงเกิดขึ้นในทุกคืน มิ้นเริ่มรู้สึกว่าต้องทำบางอย่างเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ความรู้สึกที่เธอได้รับจากห้องดับจิตเริ่มกลายเป็นภาระหนักหน่วง แต่เธอก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ มิ้นเริ่มรู้สึกถึงความจำเป็นที่ต้องขุดลึกลงไปในประวัติของห้องดับจิต เธอขออนุญาตจากหัวหน้าพยาบาล เพื่อเข้าถึงเอกสารทางการแพทย์ที่เก็บอยู่ในห้องเก็บเอกสาร หัวหน้าพยาบาลดูเหมือนจะลังเล แต่ในที่สุดก็อนุญาตให้มิ้นเข้าถึงเอกสารเหล่านั้น มิ้นเข้าไปในห้องเก็บเอกสาร ที่เต็มไปด้วยกองเอกสารเก่าๆ และบันทึกที่ถูกจัดเรียงไม่เป็นระเบียบ เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เคยเสียชีวิตในห้องดับจิต เอกสารหลายฉบับแสดงถึงการรักษาที่ไม่สมบูรณ์ และบันทึกที่ผิดปกติ มิ้นพบบันทึกที่ระบุถึงการตายของผู้ป่วยที่เกิดขึ้นอย่างลึกลับ มีการบันทึกว่าผู้ป่วยหลายคนเสียชีวิตในห้องดับจิต ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอพบว่าในบางกรณี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับสาเหตุการตายที่ระบุในเอกสารทางการแพทย์ มิ้นเริ่มเห็นรูปแบบที่ชัดเจนในข้อมูลเหล่านี้ การเสียชีวิตที่เกิดขึ้นมักจะเป็นการตายที่รวดเร็วและไม่คาดคิด บางกรณีมีการบันทึกว่าเครื่องมือแพทย์ถูกตั้งค่าไว้ผิดพลาดหรือไม่ทำงาน มิ้นค้นพบข้อมูลที่บ่งชี้ถึงการปกปิด และการแก้ไขข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตายของผู้ป่วย เอกสารบางฉบับถูกแก้ไขหรือทำลายอย่างมิดชิด ทำให้ไม่สามารถติดตามได้ เมื่อมิ้นลองพูดคุยกับพยาบาลที่ทำงานอยู่ในช่วงเวลานั้น พยาบาลเหล่านั้นดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงการตอบคำถาม เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มิ้นรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ถูกปกปิดอย่างจริงจัง เธอเริ่มสืบค้นประวัติของบุคลากรทางการแพทย์ที่เคยทำงานที่ห้องดับจิต เธอพบว่ามีบางคนที่ออกจากโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว หลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด การค้นพบนี้ทำให้มิ้นรู้สึกถึงความผิดปกติที่มากขึ้น เธอค้นพบเอกสารที่ระบุถึงการสอบสวนที่ไม่สมบูรณ์เกี่ยวกับการตายของผู้ป่วย ข้อมูลที่ถูกปกปิดทำให้เธอสงสัยว่าอาจมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานผิดพลาดหรือการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ในขณะเดียวกัน ความรู้สึกของวิญญาณที่หลอกหลอนยังคงทำให้มิ้นรู้สึกถึงความกดดัน เธอเริ่มตระหนักว่าการค้นหาความจริงเกี่ยวกับห้องดับจิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ และนำความยุติธรรมมาสู่ผู้ป่วยที่เสียชีวิต มิ้นรู้ดีว่าต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายในการค้นหาความจริง แต่ความกลัวและความวิตกกังวลไม่สามารถหยุดยั้งความตั้งใจของเธอได้ คืนหนึ่ง ขณะที่มิ้นกำลังทำงานที่ห้องดับจิต เธอรู้สึกถึงความเย็นที่แปลกประหลาด เหมือนกับว่ามีลมเย็นพัดผ่านจากมุมมืดของห้อง กระแสไฟฟ้าดับลงอย่างไม่คาดคิด ห้องดับจิตกลายเป็นความมืดมิดที่น่ากลัว เสียงกรีดร้องดังจากห้อง ฟังดูเหมือนจะมาจากการทรมานที่ไม่มีที่สิ้นสุด มิ้นพยายามเปิดไฟและตรวจสอบเครื่องมือ แต่พบว่าทุกอย่างไม่ทำงาน เธอพยายามโทรหาวิศวกรไฟฟ้า แต่การติดต่อไม่ได้ผล ในขณะที่เธอรอการช่วยเหลือ เธอเริ่มเห็นเงาหลอนในกระจก เงานั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ไม่เหมือนกับมนุษย์ปกติ มิ้นรู้สึกถึงการจ้องมองที่หนาวเย็นจากเงานั้น และเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ในที่สุด ไฟฟ้ากลับมา แต่สิ่งที่มิ้นเห็นยังคงทำให้เธอรู้สึกขนลุก เธอพบว่ามีเงาหม่นที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกระจก แม้ว่าเธอจะไม่สามารถเห็นมันชัดเจน เมื่อมิ้นพยายามมองให้ชัดเจน เธอเห็นภาพของผู้ป่วยที่น่าสงสาร ภาพหลอนเหล่านั้นดูเหมือนจะกรีดร้องและต่อสู้กับความเจ็บปวด มิ้นเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกผิดที่เพิ่มขึ้น ราวกับว่ามีบางสิ่งที่เรียกร้องความช่วยเหลือจากเธอ ในช่วงกลางคืน เธอได้ยินเสียงกรีดร้องจากห้องดับจิตอย่างชัดเจน เสียงนั้นดูเหมือนจะเป็นเสียงของวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน และมันดังขึ้นเรื่อยๆ มิ้นพยายามเข้ามาที่ห้อง แต่พบว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เครื่องมือแพทย์และไฟฟ้าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่บรรยากาศยังคงมีความลึกลับ เธอเริ่มสงสัยว่าความหลอนที่เกิดขึ้นมีความสัมพันธ์ กับการค้นพบที่เธอทำก่อนหน้านี้ มิ้นเริ่มพิจารณาถึงการจัดพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่หลอกหลอน เธอปรึกษากับนักจิตวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณ แต่การตอบรับนั้นไม่เป็นที่แน่ใจ ทุกคืน ความหลอนเริ่มทวีความรุนแรง และความรู้สึกของการถูกจ้องมองยังคงตามหลอกหลอนมิ้น เธอรู้สึกว่าต้องทำบางอย่างเพื่อให้วิญญาณที่ทุกข์ทรมานได้พบกับการปลดปล่อย มิ้นตัดสินใจที่จะกลับไปที่ห้องดับจิตและทำการตรวจสอบอย่างละเอียด เธอรู้สึกว่าการหลอกหลอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นเรื่องจริงที่ต้องได้รับการแก้ไข ในขณะที่เธอเตรียมตัวสำหรับการเผชิญหน้าครั้งต่อไป ความรู้สึกของความกลัวและความกดดันยังคงเพิ่มขึ้น มิ้นรู้ว่าเธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะน่ากลัว และน่าสยดสยองมากกว่าที่คิด การหลอกหลอนที่รุนแรงทำให้มิ้นรู้สึกเครียดและวิตกกังวล เธอเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ และความเครียดส่งผลกระทบต่อการทำงานของเธอ เพื่อหาทางออกจากสถานการณ์ที่แย่ลงเรื่อยๆ มิ้นตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาและนักสืบ เธอปรึกษากับนักจิตวิทยาที่มีความเชี่ยวชาญด้านความหลอนและจิตวิญญาณ นักจิตวิทยาเข้ามาและเริ่มทำการสัมภาษณ์มิ้นเพื่อเข้าใจสภาพจิตใจของเธอ ในขณะเดียวกัน มิ้นติดต่อกับนักสืบเอกชนเพื่อสืบสวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นักสืบเริ่มทำการสืบสวนในห้องดับจิต และพยายามหาหลักฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาตรวจสอบบันทึกและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตายของผู้ป่วย นักจิตวิทยาพบว่ามิ้นมีอาการที่เป็นผลมาจากความเครียด และความหลอนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาต้องการให้มิ้นทำการบำบัดจิตใจเพื่อจัดการกับความเครียด นักสืบเริ่มพบร่องรอยของการกระทำที่ผิดกฎหมายในห้องดับจิต พวกเขาพบหลักฐานเกี่ยวกับการทำงานผิดพลาดของเครื่องมือแพทย์ ที่อาจทำให้เกิดการเสียชีวิตที่ไม่เป็นธรรม นักสืบเริ่มสงสัยว่ามีการกระทำที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงและการปกปิดข้อมูล นักสืบพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีการซ่อนข้อมูลเกี่ยวกับการตายของผู้ป่วย ความสงสัยเริ่มยืนยันว่ามีการปกปิดความจริงที่เกี่ยวข้องกับห้องดับจิต เมื่อมิ้นร่วมงานกับนักจิตวิทยาและนักสืบ เธอเริ่มรู้สึกถึงการเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ เธอรู้ว่าการค้นหาความจริงเกี่ยวกับห้องดับจิตไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของความหลอน มันยังเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมาย และความรุนแรงที่ซ่อนอยู่ นักจิตวิทยาและนักสืบเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อค้นหาเบาะแสและข้อมูลเพิ่มเติม พวกเขาเริ่มสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับห้องดับจิต และการสอบสวนเริ่มเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ มิ้นรู้สึกถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น แต่เธอก็รู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะเป็นอันตราย การค้นหาความจริงเกี่ยวกับห้องดับจิตกลายเป็นการต่อสู้ที่ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดเผย มันยังเป็นการต่อสู้เพื่อความปลอดภัยและความยุติธรรมที่แท้จริง มิ้นและทีมของเธอเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้า กับความจริงที่อาจจะเปิดเผยสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มิ้นและทีมงานเริ่มเห็นภาพรวมของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องดับจิต นักสืบและนักจิตวิทยาได้ทำการสืบสวนอย่างละเอียด พวกเขาพบว่ามีความผิดปกติในบันทึกทางการแพทย์ ที่เกี่ยวข้องกับการตายของผู้ป่วย การสอบสวนลึกลงไปทำให้พวกเขาเริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้อาจมีความลับที่ซ่อนอยู่ ในระหว่างการสืบสวน นักสืบค้นพบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตั้งข้อหาและการสืบสวนในอดีต เอกสารบางฉบับถูกซ่อนไว้และถูกจัดการให้ดูเหมือนไม่มีความสำคัญ มิ้นเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับความผิดปกติในห้องดับจิต เอกสารที่ค้นพบแสดงให้เห็นว่ามีการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล การฆาตกรรมเหล่านี้ถูกปกปิดโดยการใช้ห้องดับจิตเป็นที่ซ่อนศพ นักสืบพบว่ามีรายงานการตายของผู้ป่วยที่ดูเหมือนจะถูกปกปิด บางครั้งมีการบันทึกว่าเครื่องมือแพทย์ทำงานผิดพลาดอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อลึกลงไป พวกเขาพบร่องรอยที่บ่งบอกถึงการฆาตกรรม และการใช้ห้องดับจิตเพื่อการซ่อนศพ มิ้นรู้สึกขนลุกกับการค้นพบนี้ ความจริงที่เธอพบเปิดเผยถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล นักสืบพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง ที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมและการปกปิด บางคนที่เคยทำงานในโรงพยาบาลเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำเหล่านี้ พวกเขาค้นพบความเชื่อมโยงระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มิ้นและทีมงานรู้ว่าการเปิดเผยความลับนี้อาจทำให้พวกเขาเสี่ยงอันตราย แต่พวกเขาตัดสินใจที่จะดำเนินการเพื่อเปิดเผยความจริง และนำความยุติธรรมมาสู่ผู้เสียชีวิต การค้นพบนี้ทำให้มิ้นรู้สึกถึงความโกรธและความหดหู่ เธอรู้ว่าต้องใช้ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นักสืบเริ่มรวบรวมหลักฐานเพื่อเตรียมการดำเนินคดี ในขณะเดียวกัน มิ้นยังคงได้รับผลกระทบจากความหลอนที่ยังคงหลอกหลอนเธอ ความรู้สึกของการถูกจ้องมอง และเสียงกรีดร้องยังคงทำให้เธอรู้สึกถึงความตึงเครียด แต่มิ้นก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความจริง และหยุดการกระทำผิดกฎหมายที่เกิดขึ้น เธอรู้ว่าการค้นหาความจริงเกี่ยวกับห้องดับจิตอาจเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก แต่เธอมั่นใจว่าจะต้องทำเพื่อให้เกิดความยุติธรรม และปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน หลังจากการค้นพบความลับที่น่าสยดสยอง มิ้นและทีมงานตัดสินใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณในห้องดับจิต พวกเขาทราบดีว่าการปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ต้องมีการเผชิญหน้ากับความกลัวและความจริง มิ้นและทีมงานจัดเตรียมพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ ซึ่งรวมถึงการบูชาบูชาและการสวดมนต์ พวกเขาเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรม และพระสงฆ์มาช่วยในการจัดพิธี พิธีกรรมเริ่มต้นขึ้นในกลางคืน โดยมีทีมงานที่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความหลอนที่เกิดขึ้น ในขณะที่พิธีกรรมดำเนินไป บรรยากาศในห้องดับจิตกลับกลายเป็นความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น มิ้นรู้สึกถึงแรงกดดัน และการปรากฏตัวของวิญญาณที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในห้อง เสียงกระซิบและเสียงร้องดังจากมุมมืดของห้อง ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียด วิญญาณที่ถูกหลอกหลอนเริ่มแสดงอาการของการตอบสนองต่อพิธีกรรม บางครั้ง พวกเขาสามารถเห็นภาพของวิญญาณที่เคลื่อนไหวและพยายามสื่อสาร พิธีกรและพระสงฆ์พยายามทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ จากความผูกพันที่ทำให้พวกเขายังคงติดอยู่ในห้อง การเผชิญหน้ากับวิญญาณทำให้มิ้นรู้สึกถึงความเจ็บปวด และความทุกข์ของพวกเขา ความพยายามในการปลดปล่อยวิญญาณเริ่มมีผลบ้าง วิญญาณบางตนเริ่มสงบลงและมีการแสดงออกที่น้อยลง แต่บางวิญญาณยังคงต่อต้านและไม่ยอมปล่อยตัว การสวดมนต์และพิธีกรรมมีผลเพียงบางส่วน และยังมีวิญญาณที่ไม่สามารถปลดปล่อยได้ มิ้นและทีมงานรู้ว่าการปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมดจะต้องใช้เวลา และความพยายามเพิ่มเติม พวกเขาเตรียมการที่จะกลับมาเพื่อดำเนินการพิธีกรรมเพิ่มเติมในอนาคต ในระหว่างพิธีกรรม ความหลอนที่เกิดขึ้นยังคงสร้างความตึงเครียดและความกลัว มิ้นรู้ว่าเธอและทีมงานต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่น่ากลัวมากขึ้น ในการปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ การเผชิญหน้ากับวิญญาณทำให้มิ้น และทีมงานมีความเข้าใจลึกซึ้งถึงความทุกข์ทรมานของวิญญาณ พวกเขามุ่งมั่นที่จะทำงานต่อไปเพื่อให้เกิดความสงบ และความยุติธรรมให้กับผู้ที่ต้องการการปลดปล่อย หลังจากพิธีกรรมที่ลำบาก มิ้นและทีมงานรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้นในห้องดับจิต วิญญาณที่เคยหลอกหลอนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง บางตนเริ่มสงบลงและไม่มีการปรากฏตัวอีกต่อไป สถานการณ์ในห้องดับจิตเริ่มสงบ และบรรยากาศที่เคยมีความตึงเครียดลดลง มิ้นและทีมงานได้รับการสนับสนุนจากพระสงฆ์และผู้เชี่ยวชาญที่ทำการพิธีกรรมเพิ่มเติม การเผชิญหน้ากับวิญญาณ และการปลดปล่อยพวกเขาทำให้พวกเขาสามารถคลี่คลายปัญหาได้ ห้องดับจิตเริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติ ไม่มีการกระทำที่ผิดปกติหรือความหลอนที่เกิดขึ้นอีก ทีมงานพบว่าการเปิดเผยความจริงทั้งหมด ช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงปัญหา และสาเหตุของการหลอกหลอน การเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการฆาตกรรม และการปกปิดข้อมูลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโรงพยาบาล ความยุติธรรมได้รับการจัดการ และมีการปรับปรุงระบบ และการจัดการในโรงพยาบาลเพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์ในอนาคต มิ้นรู้สึกถึงความโล่งใจ และความสงบที่เกิดขึ้นหลังจากการเปิดเผยความจริง และการปลดปล่อยวิญญาณ เธอได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเผชิญหน้ากับความจริง และการจัดการกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว ประสบการณ์ที่เธอผ่านมาทำให้เธอมีความเข้มแข็ง และความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย มิ้นตัดสินใจที่จะยังคงทำงานในโรงพยาบาล และช่วยเหลือผู้อื่นที่อาจต้องการความช่วยเหลือ เธอรู้ว่าความจริง และความกล้าหาญเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการกับความกลัว และความทุกข์ทรมาน ในขณะที่เธอเดินออกจากห้องดับจิต เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ห้องดับจิตที่เคยเป็นที่ของความหลอน และความทุกข์ทรมานตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่สงบ และปลอดภัย มิ้นรู้สึกขอบคุณที่เธอได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์นี้ การคลี่คลายปัญหา และการหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานทำให้เธอรู้สึกถึงความสำเร็จ เธอหวังว่าโรงพยาบาลจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่น่ากลัวอีกต่อไป ในที่สุด มิ้นและทีมงานได้ทำงานสำเร็จในการเปิดเผยความจริง และปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน พวกเขาสามารถกลับคืนสู่ชีวิตปกติ และห้องดับจิตกลับเป็นสถานที่ที่สงบและปลอดภัย